มีแอบคนแอบถามมาในคำถามตอนนี้ใน ไอ จี ถามว่าแล้วทำไมไปไปไปดูเขา ไปเข้าไปดูเขาไปเชียร์เขา
อือฮึ อ๋อก็ว่าง
ว่างอ๋อ
ว่าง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 
มันเป็นวันว่างมันถึงไป่
ใช
เออมันไม่ได้ไปทุกแมตช์นะทุกคนอย่ามาเข้าใจผิดเป็นไปไม่ได้
ใช่ ใช่ก็ว่าง
มันจะไปกันทุกแมตช์ไม่ได้
ว่างก็ไป
เออถ้าว่างก็ไป
ใช่ครับ
เนาะอย่างที่บอกว่าสาบานต่อหน้าเทพเจ้ามีนิชาเร็วเอามาสมมุติเราสาบานเลยมองเขาเราเป็นแบบ
อืม อ่ะ สาบานว่ากิน
เราเป็นสารอะ
อ่ะสาบานว่า กินอันเนี้ยถ้าอยู่บ้านนะกินทุกเช้าถ้าไม่ได้ออกไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยกินทุกเช้า
เออ เออ เออ
จริง
สาบานก็ต้องสาบานกับเขาเลยใช่ไหมเออสาบานเร็ว
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีทำงี้ทำงี้โอเค
แม่ เออ
นี่สามนิ้ว
เอ อเป็นสามอย่างอื่นได้ไหม
เออสามนิ้วอื่น
เออ แล้วทีมงานเขาบอกว่าจริงๆอ่ะพี่โซต้องกินแบบขวดแล้วปิงกินแบบนี้แล้วพี่มีนกินแบบเยลลี่
จริง
พี่มีนอ่ะพี่มีนอ่ะ
อ้าว
อ๋อพอดีว่าผมใส่อันนี้
อ้าว
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่สะดวก
อ๋อใส่รีเทนเนอร์อยู่ก็เลยแบบอ่าไม่งั้นเดี๋ยวมันติดเป็นแบบแดงๆทุกคนจะได้
อ่า งั้นผมกินนี้ให้ผมกินนี้ให้ละอ่า
อ่าอ่าได้เออเอาเลย เอออ่ะเราค่อยๆเริ่มตกให้น้องแบบได้กินเยอะๆวันนี้ซีรีส์กันมาอุ้ยพูดได้ไหม
พูดได้
อ๋อพูดได้เมื่อเมื่อกี้น้องเขาเสียงหายไปเลยเมื่อกี้น้องเขาไปถ่ายซีรีส์กันมาก็เลยแบบว่าตื่นเช้าหน่อย
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เช้าหน่อยเช้าเลยเช้าเลย
อะไรอย่างเงี้ย เช้ามากี่โมงกี่โมงเมื่อเช้ากี่โมง
เช้าทุกวัน
ตื่นตีห้าสี่สิบ เอ๊ะ
หรอ
ตีห้าครึ่งตีห้า
ตีเอ้ยตีห้าเลยปิงตื่นตีห้าไม่ไม่ตื่นตีห้า
อ๋ออ๋ออ๋อปิงตื่นตีห้าเลย
ตื่นตีห้า
เธอเหมือนเป็นเรื่องน่าภูมิใจของเด็กเด้อแบบหนูตื่นก่อน
เกมมีอะไรแพ้
หยุด
อะไร
ตลอดเลย
ทำไม
จะบอกว่าเมื่อกี้ลืมตาปุ๊บ
จะบอกว่าอะไร คุณโกงเหรอ
ไม่ คือไลฟ์มันดีเลยแล้วผมก็เห็นแล้วว่ายน้ำ
อ๋อ
แล้วคือภูมิใจด้วยนะภูมิใจว่าตัวเองโกงได้อ่ะเออ
ภูมิใจมาก
เต้น อืม
ให้ได้เพลงอะไรดี
อ่า
เฮ้ยกังวลแล้ว
เต้น อ่ะเต้นอะไรก็ได้
อ่าอ่า
อะไรก็ได้เลย
แล้วปิงเป็นคนร้อง
ไม่ไม่ไม่เปิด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 เพลงเปิดเพลง
เปิดเพลงปิงเขาไม่ได้เตรียมไว้คุณพี่มีเตรียมไว้ไหมจ๊ะ
เปิดเพลง
คุณพี่นี่ลำบากใจแล้วนั่งก้มหน้าแล้ว
ลำบากเขาอีก
เอา
นั่งก้มหน้าแล้ว
จบ
ปิงร้องได้ไหม ช้างอะไรอย่างเงี้ยเอาเพลงง่ายๆเลยอ่ะเอออ่ะพี่มีนพร้อมเปล่า
อ่าได้อ่าได้
อ่าเพลงอะไรช้าง
อ่าช้าง
อ่ามาทุกคนเตรียมนะคะตอนนี้แฟนๆที่อยู่ในแฟนๆที่อยู่ในอินสตาแกรมของคุณมีนฝากแคปหน้าจอไว้ตรงนี้เพราะว่าเขากำลังจะโชว์จินตลีลาเพลงช้าง
ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เพลง
เฮ้ยจินตลีลาว่ะจะไปแบบ
โชด
feel แบบอย่างเงี้ยอ่ะมาถ้าพร้อมแล้ว ไป
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันแต่โตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวแต่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
เออ อ่ะน่ารักมากเนอะใครจะเต้นเพลงช้างให้น่ารักขนาดนี้แล้วใครจะร้องเพลงช้างได้ทำให้เรา
ผมยังไม่เคยเห็นใครเต้นเพลงช้างเลยเอาจริงไหม
รู้สึก ใครจะสามารถร้องเพลงช้างให้มันรู้สึกไม่ปลุกใจได้ขนาดนี้ มันรู้สึกแบบ เฮ้ยหรือมันเป็นเพลงกล่อมเด็กวะเราเข้าใจมาผิดมาตลอดหรือเปล่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ถูกไหมอ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
เสียงนกกรงหัวจุกมัน ริก อกกึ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 กกก่อนที่เก่ง
มันยังไงกัน มันยังไงกันได้ไหมทุกคนทุกคนผ่านไหมโอเคไหม
ฮะ
อีกรอบหนึ่ง เอาไปเวอร์ชันร้องสดหรือว่าไปเวอร์ชันเพลงในนั้น เปิดเพลงก็ได้โอ้ยโอกาสแล้ว
กลับแล้ว
อ่ะคุณพี่ขอสักทีหนึ่งนะคะอ่ะหนึ่งสองสามเตรียมวัดมือแล้วอ่ะ
นอกกรงหัวจุกมันริก จอกริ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 กจอก